โทรศัพท์มือถือ OPPO Reno สิบสาม Series ห้า จี สมาร์ทโฟน เอ ไอ ดีไซน์ใหม่ ถ่ายพอร์เทรตได้ระดับโปรนะครับ เตรียมเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทาง ไอ ที ในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที
มาพูดถึงโทรศัพท์มือถือ OPPO Reno สิบสาม Series กันนะครับ ล่าสุดเตรียมเปิดตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้แล้ว มือถือรุ่นนี้เน้นในเรื่องของ เอ ไอ นะครับ รุ่นล่าสุดเลย นำเทรนด์ด้วยดีไซน์ใหม่พร้อมกับอัปเกรดนะครับ การถ่าย Portrait ในระดับที่โปรมากยิ่งขึ้นนะครับ Oppo เตรียมเปิดตัวนะครับ โทรศัพท์มือถือ OPPO Reno สิบสาม Series ห้า จี ในดีไซน์ใหม่นะครับ สวยนำเทรนด์ด้วยลวดลายปีกผีเสื้อบนฝาหลังนะครับ ที่ไม่เหมือนใคร พร้อมทั้งยังมีในเรื่องของ เอ ไอ นะครับ สุดล้ำอัปเกรดการถ่ายภาพ Portrait ให้โปรมากยิ่งขึ้น มาพร้อมกับ เอ ไอ Live Photo นะครับ เปลี่ยนภาพถ่ายธรรมชาติให้มีชีวิตชีวา เก็บครบทุกช่วงเวลาสำคัญของคุณอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ชื่อของเขาอะ มารวมร่วมติดตามนะครับ ประสิทธิภาพของ OPPO Reno สิบสาม Series ห้า จี กับสมาร์ทโฟน เอ ไอ รุ่นใหม่นะครับ กับ Oppo นำเทรนด์ด้วย Oppo <laughs> พูดย้ำเพื่ออะไรอย่างเงี้ยเนาะ เอาเป็นว่ารุ่นนี้เนี่ยจะเปิดตัวนะครับ ในวันที่ สิบสี่ มกราคมนี้นะครับ ใครที่เป็นแฟน OPPO Reno สิบสาม Series เนี่ยก็เตรียมได้เลยนะครับ รุ่นนี้เนี่ยก็เปิดตัวในประเทศไทยนั่นเอง ส่วนราคาต่างๆเนี่ยก็เดี๋ยวรออัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ รุ่นนี้นะครับจะเปิดในวันที่ สิบสี่ นะ อย่างที่พูดไว้ก็คือช่วงเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ ที่จะมีการเปิดตัวผ่านทาง Facebook YouTube นะครับ และ Oppo Thailand ด้วย ใครที่สนใจก็ไปลองดูได้นะครับ และแน่นอนว่ารุ่นนี้เนี่ยเมื่อเปิดตัวแล้วแนะนำนะครับให้เพื่อนได้ลองไปจับจองนะครับ ไปลองเล่นเครื่องจริงดูก่อนว่าถูกใจเราไหม แบบนี้โอเคไหมอะไรเงี้ย ถ้าตอบโจทย์ก็จัดกันได้เลยครับ
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย